ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็นผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตอนที่120ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิดมาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตนและเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดีพึงห้ามจิตเสียจากบาปเพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ใจจะยินดีในบาปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปปราปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและขวนขวายในการทำให้ชีวิตอันประเสริฐนั้นได้บังเกิดขึ้นนั่นก็คือเพียรพยายามที่จะเข้าถึงโลกุตตรมรรคให้ได้ซึ่งบุคคลใดก็ตามที่ก้าวไปถึงจุดนี้แล้วก็จะเป็นบุคคลผู้ประณีตผู้ประเสริฐมีบุคลิกภาพใหม่และมีแต่ความเจริญก้าวหน้าแต่เพียงอย่างเดียวไม่มีกุศลเหล่าใดนะคะ ที่เป็นสังขตธรรมแล้วจะเลิศเสมอด้วยอริยมรรคมีองค์8มีได้มีอสังขตธาตุนั้นพระนิพพานนั้นล่ะเป็นเลิศเราทั้งหลายนั้นจึงแสวงหาพระนิพพานหรือกระทำกิจในสังขตธรรมที่เป็นความบริบูรณ์จากโลกียมรรคก้าวไปสู่โลกุตตรมรรคอันเป็นความขนขวายใหญ่เพื่อให้รางวัลกับชีวิต ที่กำหนดรู้เบื้องต้นไม่ได้ที่ผ่านมาแล้วนั้นยังไม่เคยได้ประสบความบริบูรณ์แห่งโลกุตตรมรรคเลยซึ่งรางวัลที่ประเสริฐสุดก็คือการได้ศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นมรดกที่ไม่มีมรดกอะไรจะเลิศเท่ากับมรดกธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ การเป็นผู้มีบุญเท่านั้นจึงได้มีโอกาสเช่นนี้ 7,000 กว่าล้านนะคะจะมีโอกาสสักพันล้านหรือไม่ที่ได้รับมรดกธรรมอันประเสริฐเหล่านี้ค่ะเราก็ลองคิดดูนะคะว่าการสั่งสมบุญนั้นเป็นความดีเพียงไร ศาสนาเดียวที่รู้ชัดความจริงว่าการมีปัญญาหรือสมาธิิ เจริญกุศลนานาประการนั้นล่ะจึงจะเป็นเหตุแห่งการละบาปอกุศลเหล่านั้นไม่ให้เกิดขึ้นไม่ใช่รอให้อกุศลต่างๆบังเกิดขึ้นเสียก่อนซึ่งนั้นไม่ใช่หลักการและวิธีการที่ปฏิบัติอันถูกต้องที่จะออกจากอกุศลเหล่านั้นคิดดูสิคะว่าแค่นี้ เป็นความสำคัญที่ยิ่งใหญ่มากแล้วที่เราผู้สั่งสมบุญไว้เท่านั้นจึงจะรู้ความจริงเหล่านี้ค่ะด้วยเหตุนี้พระองค์จึงมีการแสดงพระธรรมคำสอนในโพธิปักขิยธรรมไล่ไปตามลำดับอันมีหลักของสติปัฏฐานสี่ซึ่งเป็นการหมุนไปในกุศลธรรมไม่ว่าในอิริยาบถใหญ่หรืออิริยาบถย่อยความคิดนึกที่เป็นไปในเวทนาที่จะบริหารอย่างไรให้เป็นไปในกุศล และในจิตตานุปัสสนาก็เช่นกันค่ะต้องศึกษารู้ว่าจิตมี16ประเภท เข้าไปกำหนดรู้ในแต่ละประเภทเหล่านั้นเพื่อออกจากอกุศลจิตและที่สำคัญก็คือเป็นไปเพื่อการดับโลกเพราะกิเลสและอกุศลทั้งหลายที่เกิดกับจิตแต่ละประเภทนั้นเป็นปัจจัยในการไปสู่ภพทั้งปวงโดยเฉพาะอวิชชาและตัณหาซึ่งเป็นประธานแห่งการสู่ภพทั้งสิ้นค่ะส่วนในธรรมานุปัสสนานั้นก็มีธรรมะถึง5หมวดในขันธบัพพะในอายตนะบัพพะในนิวรณ์บัพพะโพชฌงค์บัพพะและสัจจะบัพพะค่ะซึ่งทั้งหมดนั้นเราก็ต้องศึกษาและพิจารณาเพื่อให้เข้าถึงความบริบูรณ์แห่งสติปัฏฐานเพื่อก้าวไปสู่โพชฌงค์7และความบริบูรณ์แห่งอริยมรรคมีองค์8การปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานนั้นจึงเป็นวิธีการชำระล้างอาการโรคต่างๆที่มีในจิตที่เป็นเหตุแห่งความเนิ่นช้าเป็นเหตุแห่งอุปสรรคในการทำงานและในการดำเนินชีวิตค่ะ บรมศาสดานั้นจึงได้ตรัสในพุทธพจน์ที่ว่าภิกษุทั้งหลายโรคมี2ชนิดดังนี้คือโรคทางกายหนึ่งโรคทางใจหนึ่งสัตว์ทั้งหลายที่ยืนยันได้ว่าตนไม่มีโรคทางกายเลยตลอดเวลาทั้งปีก็มีปรากฏอยู่ผู้ที่ยืนยันว่าไม่มีโรคทางกายเลยตลอด2 ปีไปจนถึง100 ปีก็มีปรากฏอยู่ แต่สัตว์ที่ยืนยันได้ว่าตนไม่เป็นโรคทางใจเลยแม้ชั่วเวลาเพียงครู่หนึ่งนั้นหาได้ยากในโลกยกเว้นพระขีณาสพผู้สิ้นอาสวะแล้วทั้งหลายนะคะ นั้นก็คือพระอรหันต์ทั้งหลายค่ะพระสารีบุตรแน่ท่านคฤหบดีอินทรีย์ของท่านผ่องใสนักสีหน้าของท่านก็บริสุทธิ์เปล่งปลั่งวันนี้ท่านได้ฟังธรรมีกถาในที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วหรือ คฤหบดีนักกุลบิดาพระคุณเจ้าผู้เจริญไฉนจะไม่เป็นเช่นนี้เล่าวันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหลั่งน้ำอมฤตรดข้าพเจ้าแล้วด้วยธรรมีกถาพระสารีบุตรพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหลั่งอมฤตรดท่านด้วยธรรมีกถาอย่างไร คฤหบดี พระคุณเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายอภิวาท นั่งณที่ควรส่วนหนึ่งแล้ว ได้กราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์ชราแล้ว เป็นคนแก่เฒ่า ล่วงกาลผ่านวัยมานาน ร่างกายก็มีโรคเร้ารุม เจ็บป่วยอยู่เนืองเนือง อันหนึ่งเล่า ข้าพระองค์มิได้มีโอกาสเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า และพระภิกษุทั้งหลาย ผู้ช่วยให้เจริญใจอยู่เป็นนิจ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดประทานโอวาทสั่งสอนข้าพระองค์ในข้อธรรมที่จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระองค์ชั่วกาลนาน พระพุทธเจ้าถูกแล้วท่านคฤหบดี ท่านเป็นเช่นนั้น อันร่างกายนี้ย่อมมีโรครุมเร้า ดุจดังว่าฟองไข่ ซึ่งผิวเปลือกห่อหุ้มไว้ ก็ผู้ใดที่บริหารร่างกายนี้อยู่ จะยืนยันว่าตนไม่มีโรคเลย แม้ชั่วครู่หนึ่งจะมีอะไรเล่า นอกจากความเขลา เพราะเหตุฉะนั้นแล ท่านคฤหบดี ท่านพึงสำเนียกไว้ว่า ถึงกายของเราจะมีโรครุมเร้า แต่ใจของเราจักไม่มีโรครุมเร้าเลย พระคุณเจ้าผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคทรงหลั่งอมฤตลดข้าพเจ้าด้วยธรรมีกถาดังนี้แล ซึ่งในพระสูตรนี้ ก็คือบุคคลผู้มีสักกายทิฏฐิในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้น ถือว่าเป็นผู้มีกายและจิตที่กระสับกระส่ายอยู่ นั้นก็คือปุถุชนสองประเภทนั้นเอง คือปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ไม่ได้พบสัตบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ และไม่ได้รับคำแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ คือบุคคลผู้ไม่มีปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทส่วนปุถุชนที่เป็นกัลยาณปุถุชนนั้นก็คือคนที่ได้รับการศึกษาอบรมทางจิตแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้แทงตลอดในอริยสัจสี่ค่ะจึงมีความเห็นผิดอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ก็คือเห็นผิดอยู่ในอุปทานขันธ์ห้าด้วยความเป็นอัตตาและพิจารณาอัตตาว่าเป็นขันธ์ห้าพิจารณาเห็นขันธ์ห้าในอัตตาหรือพิจารณาเห็นอัตตาในขันธ์ห้าดำรงอยู่ด้วยความยึดมั่นว่าเราเป็นขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเป็นของเราเมื่อเขาดำรงอยู่ด้วยความยึดมั่นว่าเราเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นของเราขันธ์ห้านั้นแปรผันเป็นอย่างอื่นเพราะขันธ์ห้าแปรผันและเป็นอย่างอื่นโสกะปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาสจึงเกิดขึ้นในที่นี้สาธยายโดยความเป็นขันธ์ห้าเลยนะคะแต่จริงๆตัวพระสูตรนั้นจะสาธยายทีละอย่างนะคะว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณค่ะ คฤหบดีบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มีกายกระสับกระส่ายและมีจิตกระสับกระส่ายเป็นอย่างนี้แล นั้นก็คือปุถุชนผู้ยังไม่สามารถละสักกายทิฏฐิ20ได้นั่นเองนะคะ คนแม้ชื่อว่าเป็นผู้มีกายกระสับกระส่ายแต่ไม่ชื่อว่ามีจิตกระสับกระส่ายเป็นอย่างไรคือพระอริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ผู้ได้สดับได้เห็นพระอริยะฉลาดในธรรมะของพระอริยะได้รับการแนะนำในธรรมะของพระอริยะได้เห็นสัตบุรุษฉลาดในธรรมะของสัตบุรุษได้รับการแนะนำในธรรมะของสัตบุรุษไม่พิจารณาเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนะคะคือขันธ์ห้าทั้งหมดนั้นโดยความเป็นอัตตา ไม่พิจารณาเห็นอัตตาว่ามีขันธ์ห้าไม่พิจารณาเห็นขันธ์ห้าในอัตตาหรือไม่พิจารณาเห็นอัตตาในขันธ์ห้าไม่ดำรงอยู่ด้วยความยึดมั่นว่าเราเป็นขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเป็นของเรา ขันธ์ห้านั้นแปรผันเป็นอย่างอื่นเพราะขันธ์ห้าแปรผันและเป็นอย่างอื่นโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสจึงไม่เกิดขึ้นแก่อริยสาวกนั้น หบดีบุคคลแม้ชื่อว่าเป็นผู้มีกายกระสับกระส่ายแต่ไม่ชื่อว่ามีจิตกระสับกระส่ายเป็นอย่างนี้แล เมื่อเราฟังแล้วก็เข้าใจชัดนะคะบุคคลใดที่ได้เป็นพระอริยะแล้วละสักกายทิฏฐิได้สิ้นเชิงแล้วด้วยโสดาปัตติมรรคเป็นอย่างน้อยบุคคลเหล่านั้นเป็นผู้มีกายกระสับกระส่ายได้แต่ไม่ชื่อว่ามีจิตกระสับกระส่ายค่ะ เพราะจิตของท่านเหล่านั้นหลุดพ้นแล้วจาก ทิฏฐิ20ค่ะหรือจากสักกายทิฏฐิ20นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่พึงกล่าวถึงพระอรหันต์ค่ะ เหตุใดสติที่ตามทันขณะปัจจุบันจึงเป็นหลักสำคัญของวิปัสสนา กิจกรรมสามัญที่สุดของทุกๆคนซึ่งเป็นไปอยู่ตลอดเวลาในชีวิตประจำวันก็คือการรับรู้อารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและใจเมื่อมีการรับรู้ก็มีความรู้สึกพร้อมไปด้วย คือสุขสบายบ้างทุกข์ระคายเจ็บปวดไม่สบายบ้างเฉยๆบ้างเมื่อมีความรู้สึกสุขทุกข์ก็มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นในใจด้วยคือถ้าสุขสบายที่สิ่งใดก็ชอบใจติดใจสิ่งนั้นถ้าไม่สบายได้ทุกข์ที่สิ่งใดก็ขัดใจไม่ชอบใจสิ่งนั้นเมื่อชอบก็อยากรับรู้อีกอยากเสพซ้ำหรืออยากได้อยากเอาเมื่อไม่ชอบก็เลี่ยงหนีหรืออยากกำจัดอยากทำลายกระบวนการนี้ดำเนินไปตลอดเวลามีทั้งที่แผ่วเบาผ่านไปโดยไม่ได้สังเกตและที่แรงเข้มสังเกตได้เด่นชัดมีผลต่อจิตใจอย่างชัดเจนและสืบเนื่องไปนานส่วนใดแรงเข้มหรือสะดุดชัดก็มักชักให้มีความคิดปรุงแต่งยืดเยื้อเยินเยอะออกไป ถ้าไม่สิ้นสุดที่ในใจก็ผลักดันให้แสดงออกมาเป็นการพูดการกระทำต่างๆทั้งน้อยและใหญ่ชีวิตของบุคคลบทบาทของเขาในโลกและการกระทำต่อกันระหว่างมนุษย์ย่อมสืบเนื่องออกมาจากกระบวนธรรมน้อยๆที่เป็นไปในชีวิตแต่ละขณะขณะนี้เป็นสำคัญ ด้วยเหตุนี้ปัญญาที่รู้เท่าทันเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตามความเป็นจริงนั่นแหละค่ะจึงจะไม่เบี่ยงเบนทั้งเป็นไปในฝ่ายชอบฝ่ายชัง หรือที่บอกว่าเฉยๆก็เป็นไปในฝ่ายที่เป็นอกุศลที่เป็นโมหะบ้างแต่ผู้ที่รู้เท่าทันในอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นท่านสามารถวางเฉยด้วยปัญญาค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ